ตาแบบนี้คือ Nissan Terra รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งของ Nissan นั่นเองนะครับ วันนี้มาพร้อมกับสีเทานะครับ เป็นสีเทาเข้มนะครับ คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ สามารถเลือกขับ สอง ขับ สี่ ได้ในตัวนะครับ มาชมภายในห้องโดยสารกันนะครับ ภายในจะเป็นหนังสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับ เป็น two-tone นะครับ ภายในเป็นแบบพรีเมียมเลยนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงต่างๆ รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเครื่องเสียงเพราะมากๆนะครับลำโพง Bose นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตรนะครับ twin turbo เกียร์ออโต้ เจ็ด สปีดด้วยนะครับ ออกตัวดีนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ เป็น two-tone นะครับ ดูพรีเมียมมากๆเลย ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น two-tone เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หน้าจอเครื่องเสียง สิบเอ็ด นิ้ว รองรับ Netflix แล้วก็ Smart ที วี ได้ด้วยนะครับ เบาะแถว สอง นะครับ ปรับพับไฟฟ้านะครับ สะดวกมากๆในการขึ้นลงนะครับ